พวกเราไม่สามารถที่จะตรัสรู้เองได้ไม่มีวะฮีอีกแล้วหลังจากรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รอซูลุลลอฮ์เป็นคนอุมมีเป็นคนที่เขียนไม่ได้อ่านไม่ออกแต่มีวะฮีจากอัลลอฮ์ แต่พวกเราคือผู้ที่จะรับมรดกสืบทอดจากท่านศาสดา ภายใต้คำสั่งใช้ของท่านศาสดาที่บอกว่ากุนอาลิมันเอามุตะอัลลิมันเอามุสตามิอันเอามุฮิบบันวะลาตะกุนคอมิซะ จงเป็นผู้รู้ หรือไม่ก็เป็นผู้เรียน หรือไม่ก็เป็นผู้ฟังหรือไม่ก็เป็นผู้ที่รักที่จะรู้รักที่จะเรียนรักที่จะฟังอย่าเป็นคนประเภทที่ห้าไม่งั้นฟะตะฮลิก มีแต่ความบรรลัยสถานเดียว ดังนั้นผมเข้าใจว่าในหะดีษนี้เนี่ย คนที่เรียนศาสนาและสำเร็จการศึกษาเนี่ย สามารถเป็นได้ถึง4สถานะเลยทีเดียวถึงจะจบการเรียนไปแล้วก็ตาม ในโอกาสอาจจะต้องเป็นผู้รู้ และในอีกโอกาสหนึ่งอาจจะต้องเป็นผู้เรียนบ้าง และในโอกาสหนึ่งอาจจะเป็นผู้ฟังบ้างเพราะไม่มีใครเลยครับที่ได้ชะฮาดะห์จบไปแล้วแล้วก็บอกว่าตนคือผู้ที่รู้เปี่ยมล้นแล้วไม่สามารถจะรับฟังการเรียนรู้จากคนอื่นได้อีกแล้วผมเชื่อว่าสถานะของพวกเรามีเกียรติก็ตอนนี้แหละฮะ เพราะมีโอกาสที่จะฉวยโอกาสในการศึกษาวิชาการความรู้ด้านศาสนามากที่สุด และอยากจะฝาก2ประการว่า สังคมของเราจะพัฒนาไม่ได้อย่างยั่งยืน ถ้าหากว่าขาดเรื่องของความตักวาและความอิคลาส อิบลีสเคยที่จะขอต่ออัลลอฮ์และเคยขอต่ออัลลอฮ์มาแล้วก่อนที่จะถูกเนรเทศ กาลฟะบิอิซซะติกะลาอุฆวียันฮุมอัจมะอีนอิลลาอิบาดะกะมินฮุมุลมุคลอซีน อิบลีสขออิซซะห์จากอัลลอฮ์ว่าด้วยกับเกียรติยศของพระองค์ท่าน ขอยืนยันเลยว่าฉันจะหลอกลูกหลานอาดัมทั้งหมด แต่เว้นไว้แต่บ่าวของพระองค์ท่านส่วนหนึ่งจากพวกเขา ก็คือคนที่เป็นผู้ที่ได้รับความอิคลาสจากอัลลอฮ์ มุคลาซีนมุคลิซีนมุคัลลาซีนมุคลาซีนนี่สูงกว่า สืบเนื่องจากว่าเป็นผู้ที่ทำตนให้มีความอิคลาสแล้วจึงได้รับการอิคลาสจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มุคัลลัสเป็นผู้ที่อยู่ในการดำเนินการการอิคลาสและประสงค์จะให้คนอื่นมีความอิคลาสดังนั้นเป้าหมายของพวกเราในเมื่อเป็นผู้ที่จะศึกษาวิชาการด้านศาสนาแล้วการทำงานศาสนาหรือทำงานใดก็ตามภายใต้ความอิคลาสอยู่ในการมุญาฮาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์พวกเราจะเป็นหนึ่งของบรรดามุคลาซีนที่อิบลิสจะหลอกพวกเราไม่ได้ สุดท้ายและสุดท้ายสุด ก็อยากจะฝากในท้ายที่สุดนี้ว่า ผมจำคำสอนของอาหรับบทหนึ่งบอกว่าอันนาสุเมาตาวะอะฮลุลอิลมิอะฮยาอุ มนุษย์ทุกคนตายตายแล้วก็ตายกันเลยแต่คนอัลเลมคนที่มีความรู้เมื่อตายก็ยังเหมือนมีชีวิตอยู่ เพราะสืบเนื่องจาก การทำงานของเขาในเรื่องของการเรียนศาสนามาและได้มาปฏิบัติในเรื่องของศาสนาแล้วเนี่ย คล้ายกับเขาเดินอยู่ในพื้นท้องทะเลทราย ไม่มีเสียง แต่ทิ้งร่องรอยไว้อย่างชัดเจน นั่นคือผลงานของเขาถึงเขาจะจากไปก็ยังมีคนที่กล่าวขานถึงคุณงามความดีของคนที่เรียนศาสนาหรือคนที่ทำงานศาสนาอยู่ แต่มีข้อแม้ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะนำไปสู่การยำเกรงมิฉะนั้นแล้วคำสอนที่บอก โดยเป็นคำสอนของกอดีมันกอลูเป็นคำสอนของอาหรับโบราณเขาบอกว่า เรากานะลิลอิลมิมินดูนิตตุกอ ละกานะอัชรฟคัลกัลลอฮ์อิบลีส หากมาดแม้นว่าการมีความรู้ แล้วไร้ซึ่งความยำเกรง จะถือว่ามีเกียรติแล้วไซ ละกานะแน่นอนขอยืนยัน ว่าผู้ที่ประเสริฐที่สุดในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงสร้างก็คงจะเป็นอิบลิสแน่เพราะอิบลิสมีองค์ความรู้แต่ไร้ซึ่งความยำเกรงความตักวาเนื่องจากฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ขอให้ทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสรวมถึงตัวผมซึ่งเป็นรุ่นน้องที่เพิ่งขึ้นมาในปีนี้อยากจะขอคำแนะนำจากรุ่นพี่ในวาระโอกาสที่ได้มีโอกาสมารวมตัวกันในครั้งนี้ ก็ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานความสำเร็จแด่พวกเราทุกคนโดยทั่วกันเพื่อที่พวกเราทั้งหลายนั้นจะได้กลับไป พัฒนาตนพัฒนาสังคม พัฒนาผู้คนที่จะเดินรอยตามแนวทางพระจริยวัตรของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อให้ทุกๆคนนั้นเป็นผู้ที่ได้รับความพึงพอพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความผิดพลาดมาจากฉันในการพูดครั้งนี้ความถูกต้องมาจากอัลลอฮ์นัสตาวดิอุกัลลอฮ์วะอิลัลลิกะวัลลอฮุมัสอูลอัยยะฮดียนะอิลาสวาอิสซะบีลอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลาม